โอมนมัสสิตวาอธิปติข้าแต่พระศรีตรีพิษพิสิทธิสุทธะรัตนางคทิคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสวนบรมประเมศวรสุรสัพพวรศรีดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถ์วัชรินทร์ปิ่นสทัศ สุทัศน์ทิพยเทวราชและอมรนิวาสรักษาสัปดาห์พิธีฤกษ์ในโลกนี้ในกาลบัดนี้ข้าพเจ้าจะกระทำพิธีกรรมบูชายาควิธีตามคติประเพณีบรรพิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพพิหารสัพพะอำนวยธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจในพิธีตั้งศาลพระภูมิในวันนี้ศาลตายายในวันนี้ศาลเจ้าที่ในวันนี้ก็ขอให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะขอพระบรมอิสมเหสวนสุรีศรีบรมมหิสวนวราธิปไตยไกรลาชชัยยะชัยยะขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาที่ปะวรวิสิทธิ์ชัยยะชัยยะขอพรเทพ ผู้เรืองฤทธิ์สกิจทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันตจักรวาลภูมิภาคไกรวันสัพพะเกาะละเมาะฝั่งรุกขลัดดาวารีสิงขรชนกลากาศดำเนินหนหาวสถานทิพยพิมานมาศอมรทิพยเทวสำนักขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณาช่วยอภิบาลบำรุงรักษาให้เจ้าของบ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านโพสีสุขตำบลอิสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ตลอดถึงญาติมิตรบริวารจงช่วยอภิบาลบำรุงรักษาให้มีความเกษมสุขสำราญในทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทินสาธุสาธุสา